สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะมาเสนอเมนูพี่น้องเสนอเมนู ตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่บักเขือขื่น มะเขือขื่นมะเขือขื่น ตำพริกก่อนพริกสามเม็ด พริกสามเม็ดมันมาหน่อยได้พี่น้องพริกเม็ดหนึ่งใหญ่แห้ง ใส่ อ่าน้ำตาลแล้วก็ผงนัวไปแล้วจ้ะ โอ้มันกระเด็น มันกระโดนมันกระโดน อ่ะเรียบร้อย ตามพริก น้ำตาลผงนัวใส่ไปแล้วจ้า มามะเขือเทศเลยจ้า มะเขือเทศ โอ้ย มะเขือเทศลอยฟ้าพี่น้อง มะเขือเทศลอยฟ้า มะนาว แล้วก็ มะเขือขื่น ซื้อมาจากอันนี้มะเขือขื่นกรอบกรอบนี่มะเขือขื่นถ้าแบบนี้มันจะกรอบสีแบบนี้ ถ้าออกเขียวๆน่ะคือมะเขือขื่นมันจะเหนียวตัวนั้นตัวนี้กรอบดีจ้ะ ใส่ส้มตำ ไว้ใส่ได้หลายว่าสั่นมะเขือขื่น ใส่สองสามหน่วยก็พอแล้วเนาะ เนี่ย เนื้อแบบมันจะ มันจะกรอบดี มะเขือมันคือมันจะกรอบเดี๋ยวจะเอาในมันไปหว่านสิดอก ปลูกก็แนวอยู่กรอบแห้ง เดี๋ยวเม็ดไป เดี๋ยวเม็ดไปหว่าน เขย่าเขย่าเขย่า เมืองมะเขือขื่น สิตำมะฮุงหรือตำมะเขือขื่นมันหูเลยพี่น้อง อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยจ้า โอ้จามมะเขือขื่น บักนาวมันเสร็จแล้วปรุงแล้วขยับแล้วพี่น้อง อ้าว ปลาร้าใส่ไปเลยจ้า ปลาร้าทัพพีครึ่งพี่น้องเอาใส่ทัพพีครึ่ง ตำตำบ่หลาย ใส่ทัพพีครึ่ง มะเขือขื่นไหมตอนซ่อนกรอบกรอบใส่ส้มตำนี่มีสตอเบามีจ้ะมีสตอหนักเลยมื้อนี้สตอหนักก็คือสตอหนักเฮานะจ๊ะพี่น้อง หาสตอหนักก่อนโอ้ยหางยางไปสุดสตอหนักอยู่ไกล นี่จ้า สตอเบาสตอเบาว่ามีคนนี้เอาสตอหนักมาเลยจ้ะนี่ อ่า กองละสามสิบ ให้สตอเลยจ้ะใส่ไป เดี๋ยวล้างก่อน เกลือก็พอนี่ นี่สตอเม็ดใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก ใส่ไปเลยจ้ะสตอใส่ไปเลยนึบสตอหนักสตอหนักอันนี้ว่ามันสตอเบา ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า มาชมกันเลย ไม่ให้ยกกล่องเองนะพี่น้อง เลือกไว้อันนี้ไม่เห็นเลย นะ ยั่วๆกันเลยจ้ายั่วๆกันเลย หุงข้าวกระซับไปเรียบร้อยแล้ว หุงข้าวซับแช่ตู้เย็นไว้จ้ะ มะละกอสับแช่ตู้เย็นไว้เราไม่ต้อง ไม่ต้องตำแห้งพี่น้อง อืม บ่ต้องซีมบ่ต้องซีม รสชาติโอเคเลย เพื่อนว่าไม่ต้องซีมไม่ต้องซีม เรียบร้อยจ้ามาเมืองเลยหน้าตาบัดนี้ หน้าตามะละกอของเราวันนี้นะจ๊ะ ส้มตำวันนี้นะจ๊ะหมานบ่เนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ ครับ นี่จ้า ฮ่า เรียบร้อยจ้า ส้มตำ ส้มตำยามมื้อแลงพี่น้อง เขาบอกใส่บักเขือขื่นหลายๆใส่บักเขือขื่นตั้งสี่หน่วยยังบ่ได้อยู่ บ่พอกัดกินเอานะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้นะจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเต็งตองชาแนลนี้ด้วยจ้า ช่องน้อยๆว่าให้เติบโตจ้ากำลังไต่เต้านี่จ้าสตอเบา มาเลยจ้า วิ่งขางวิ่งวิ่งขาง คลิปนี้แค่นี้นะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย